ความเสียหายของงานพื้นไม่ว่าจะเป็นผิวคอนกรีตแตกร้าว เสื่อมสภาพ หลุดล่อน ขรุขระ เป็นหลุม เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุครับ วันนี้เต๋าจะพาทุกคนมาดูครับว่าแต่ละปัญหาเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง และเรามีวิธีการในการแก้ไขปัญหายังไงบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมนะครับอายุประมาณ สาม ปี ผมได้มีโอกาสคุยกับเจ้าของบ้านครับพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับงานพื้น แล้วก็แก้เท่าไหร่ก็ไม่จบสักที ทีนี้เราก็เลยขออนุญาตนะครับทางเจ้าของบ้านพาทีมเข้ามาสำรวจหน้างานเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับพี่โน้ตนะครับซึ่งเป็นวิศวกรเทคนิคนะครับผมพี่โน้ตครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่ที่สำรวจหน้างานเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ โอเคเต๋าก็จากการที่ได้เดินสำรวจงานนะครับอยากจะให้เห็นภาพว่าจุดนี้ครับสีพวกนี้นะครับนี่คือตอนช่วงแรกๆที่เราส่งมอบงานนะครับมันจะเป็นสีสภาพนี้
อืม ครับพี่
แต่เมื่อนานๆไปใช้งานไปหลักเดือนหลักปีปัญหาพวกนี้สิ่งเหล่านี้ก็เริ่มหลุดออกหลุดออกทำให้เราเห็นรอยืแตกพวกนี้ครับ
อ ม อืม
รอยแตกลายงาหรือรอยแตกร้าวของโครงสร้างต่างๆนะครับบางครั้งมันมีของหล่นหรือกระแทกนะครับมันเกิดหลุมแบบลักษณะนี้ขึ้นมาได้นะครับหลุมที่มีความลึกแบบนี้นะครับก็เป็นหลุมหนึ่งซึ่งโดนกระแทกค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีหลุมเล็กๆอย่างนี้ครับเต๋า
อืมครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นหลุมเล็กๆแบบนี้นะครับ อ่า
อ๋ออืม
แล้วก็ยังมีบางส่วนซึ่งเกิดการหลุดล่อน ปูนมันหลุดล่อนออกไปนะครับ
อ๋อตรงนี้หลุดไปบางๆนะครับอ่าโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ นี่คือปัญหาเบื้องต้นนะครับที่เราสำรวจและเราพบเจอกับพื้นของลานจอดรถในบ้านหลังนี้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ครับเมื่อก่อนนะครับวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือตรงไหนที่มันไม่ไม่ยึดติดไม่ดีมีโอกาสหลุดล่อนเราก็จะแซะมันพยายามสกัดมันออกไปให้หมดนะครับจนถึงพื้นผิวที่มันแข็งแกร่งนะครับแล้วเราก็จะเติม
อืม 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 อืม
ปูนนะครับเข้าไปที่บนพื้นผิวของลานจอดรถทั้งหมดซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยครับปูนที่เราจะใช้ในการมาซ่อมแซมโครงสร้างพวกนี้
ครับ อืม
ปูนใหม่ที่เราเติมเข้าไปบนพื้นปูนเก่าเนี่ยครับมันต้องมีความหนาประมาณสามเซนสี่เซนห้าเซนนะครับสมัยก่อนสิ่งที่เราได้มาคือเราจะมีพื้นที่หนาขึ้น
อืม อืม
มันก็กลายเป็นการไปเพิ่มน้ำหนักให้กับโครงสร้าง
อืม
นะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับจระเข้ก็มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมเป็นการนำปูนเหมือนกับการเป็น skim coat นะครับที่เราจะเห็นเป็นการฉาบบางกับผนังเพื่อผนังเรียบเนียนสวยงามแต่สินค้าเราเปรียบได้กับ skim coat ที่เอามาลงบนพื้น
อืม
แล้วรถสามารถวิ่งได้และมีความบางมากๆนะครับบางหลักมิลลิเมตรก็คือหนึ่งมิลสองมิลสามมิลถึงสี่มิลนี่เราทำได้บางขนาดนี้เลยนะครับนี่คือนวัตกรรมใหม่ของจระเข้นะครับผมแต่ในส่วนที่มันหลุดล่อนเราก็ต้องแซะแล้วก็ก็ต้องเตรียมพื้นผิวก่อนครับ
อืม ครับผม สำหรับขั้นตอนการใช้งานจระเข้ ฟลอร์ สมูท แพทช์ นะครับขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมพื้นผิวเราต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนใช้งานให้ปราศจากสิ่งสกปรกฝุ่นน้ำมันและสิ่งแปลกปลอมต่างๆครับ อย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไปแล้วเนาะว่าไอ้หลุมตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่มีของ ตกมากระทบแล้วทำให้ผิวของพื้นตรงนี้นะครับมันหลุดออกมาเป็นหลุมในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ของจระเข้นะครับที่เราจะมาใช้ในการซ่อมแซมนะครับวันนี้ก็เอาตัวนี้มาครับเป็นน้ำยาประสานคอนกรีตนะครับตัวอะคริลิกบอนกรีตนะฮะ
ใช่ครับ อะคริลิกบอลกรีตครับผม
ทาลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวปูนซ่อมแซมนะครับจระเข้ Repair Mortar
ถูกต้อง
ขั้นตอนในการซ่อมแซมนะครับ step แรกเลยนะฮะเราก็ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับเอาพวกฝุ่นพวกอะไรออกให้หมดนะครับ
ได้เลยครับเต๋า
อ่า ครับเราก็จะมาลงน้ำยาประสานคอนกรีตนะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกาว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับในการเชื่อมนะครับระหว่างตัวปูนเก่ากับตัวปูนใหม่ที่เรากำลังจะเอาลงไป
ถูกต้องครับการทาลงไปก็ง่ายอย่างที่เต๋าทาให้ดูนะครับตอนไหนที่ใช้ได้นะครับเราก็ดูว่ามันเริ่มแห้งตัวแต่มันจากความสภาพที่มันเป็นน้ำอยู่อย่างนี้นะครับมันจะเริ่มมีความเหนียวขึ้นก็รอสักประมาณ
นะครับ
ห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นฟิล์มแห้งไปเลยนะครับเรายังต้องการความเหนียวตรงนี้เพื่อใช้ช่วยประสานเก่ากับใหม่
ครับผมอ่าเสร็จปุ๊บเราก็เอาปูนซ่อมแซม
ตัวนี้อะไรครับเต๋า
Repair Mortar ครับ
จระเข้ Repair Mortar โอเค
ถูกต้องครับอ่าผสมน้ำนะครับลงไปตามอัตราส่วนที่ระบุอยู่ข้างถังนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
เอาลงไปที่หลุมนะครับ คือใช้งานง่ายมากนะครับตัวนี้คือแค่ผสมน้ำแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับตัว Repair Mortar เนี่ยนะครับ
ครับผม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวนี้มันต่างจากปูนทั่วไปนะเวลาที่เราเทไปเท่านี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าปูนทั่วไปธรรมดาเนี่ยมันจะหดตัวลงเล็กน้อย
ใช่ครับ
หมายความว่าถ้าเกิดเราทำงานซ่อมแซมเท่ากับระดับของบาดแผลพอดีเนี่ยนะครับ Repair Mortar หรือปูนแบบนี้มันจะไม่หดตัว
ครับ
แต่ถ้าเกิดเอาปูนซ่อมแซมธรรมดามาซ่อมแซมเนี่ยมันหดตัวลงมันก็จะฟ้องงาน
ครับผม ครับผม
มันก็จะไม่สวยงามนั่นเอง
ครับ
จากนั้นนะฮะเราจะผสมจระเข้ ฟลอร์ สมูท แพท สองจุดห้าถึงสาม ส่วนกับน้ำหนึ่งส่วนโดยปริมาตรด้วยเครื่องผสมไฟฟ้าผสมจนเนื้อเข้ากันครับ จากนั้นจะทำการฉาบนะครับโดยการใช้เกรียงฉาบสองรอบนะฮะเมื่อฉาบรอบแรกเสร็จแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงเราจึงลงฉาบรอบที่สองครับ เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของจระเข้ ฟลอร์ สมูท แพท กันนะครับว่าที่ว่าบางเนี่ยบางขนาดไหนและที่ว่าแกร่งเนี่ยแกร่งขนาดไหนครับพี่โน้ต
ได้ครับ อันนี้คือชิ้นของโครงสร้างพื้นนะครับที่เราทำงานแบบเดิมๆโดยใช้ปูนในการปรับระดับพื้นเพื่อให้มีความเนียนของผิวหน้านะครับนี่ความหนาของมันชิ้นนี้นะครับ
ครับผม อืม ครับผมเดี๋ยวผมช่วยถือฮะ
ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง โอเคชิ้นนี้คือชิ้นของ ฟลอร์ สมูท แพท ในความหนาพื้นที่เท่ากันนะครับเห็นความแตกต่างไหมครับ ชิ้นงานของจระเข้ ฟลอร์ สมูท แพท มีความบาง ที่บางมากๆนะครับเทียบกับการปรับด้วยปูนปรับระดับทั่วๆไปนะครับ
อืมนะครับบางมากนะฮะแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะทดสอบเรื่องของความแกร่งให้ดูนะครับโดยการที่เราจะเอาเกลียงเนี่ยแซะนะครับของเอ่อตัวปูนทั่วไปนะครับเปรียบเทียบกับ
ครับผม ครับ
ฟลอร์ สมูท แพท ครับ
ครับผม เห็นไหมครับเต๋ากับการที่เต๋าลองใช้เกียงและก็แซะลงไปที่ปูนฉาบทั่วไปที่เอามาปรับพื้นปกตินะครับกับปูน
ครับ
ฟลอร์ สมูท แพท จระเข้ ฟลอร์ สมูท แพท ของเราเห็นผลที่เกิดขึ้นไหมครับว่าเราสมมุติว่าเหมือนกับมีแรงมากระแทกหรือมีอะไรมากระทำที่มุมหรือที่ด้านหนึ่งด้านใดด้านหนึ่งของขอบนะครับเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นไหมครับเมื่อกี้เต๋าออกแรงเยอะไหม
อืม ครับ อืม ออกแรงเยอะ
เหรอออกไปขนาดนี้เลยแล้วกับตรงนี้เต๋าออกแรงเยอะไหม
ออกแรงเท่ากัน
โอเคภาพที่เห็นก็อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเราสมมุติได้เห็นว่าหากมีอะไรมากระทบมากระแทกมากระทำกับปูนฉาบทั่วไปที่เรามาซ่อมพื้นจระเข้
ครับ
ฟลอร์ สมูท แพท ของเราทนทานกว่าและก็ยังคงอยู่ได้มีความเสียหายเพียงเล็กน้อยครับผม
ครับ
นี่คือการทำงานในรอบที่สองของสินค้าจระเข้ ฟลอร์ สมูท แพท ของเรานะครับ
อืม
การทำงานก็ยังคงเป็นการทำงานเหมือนกับรอบแรกคือเป็นการฉาบด้วยเกียงเหล็กนะครับ
ครับ
ถ้าเต๋าสังเกตดูนะครับเห็นการฉาบของช่างในการฉาบรอบสองและรอบแรก ความหนา น้อยมากเลยคือบางมากๆนะครับในการที่เราใช้สินค้า
อืม
ฟลอร์ สมูท แพท ตัวนี้เข้าไป
จากที่ทุกคนเห็นใช่ไหมครับไอตัวสีเข้มๆเนี่ยเป็นรอบที่สองที่เราเพิ่งลงมาใช่ไหมครับพี่โน้ตส่วนอันนี้เป็นรอบแรกสังเกตมันไม่มันแทบจะไม่ต่างกันเลยใช่ไหมมันมันเป็นเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยหมายความว่าอันเนี้ยมันแสดงให้เห็นถึงว่าตัว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ฟลอร์ สมูท แพท ของเราเนี่ยมันทำได้บางมากจริงๆ
ใช่ครับเป็นสินค้านวัตกรรมที่เราทำได้บางมากๆนะครับแล้วก็ภายในสองวันนี่คือรถขึ้นมาวิ่งได้เลยแล้วไม่หลุดล่อนนะครับ
อืมนะครับ
อ่ะ ครับในหลายๆงานหลายๆโครงการนะครับในหมู่บ้านต่างๆบริเวณลานจอดรถพวกนี้นะครับ จะมีการเก็บงานเพื่อให้เกิดความเรียบเนียนที่สวยงามเนี่ย เขาต้องการความบางก่อนเขาก็เลยจะใช้ตัวน้ำปูนนะครับเต๋าหรือว่าเป็นซีเมนต์อะไรก็ได้ก็แล้วแต่ที่มาสามารถจะไล่ให้บางๆได้
อืม อืม
แต่เมื่อไล่บางๆแบบนั้นไปแล้วครับ มันกลับเกิดปัญหาคือในอนาคตมันก็จะหลุดล่อน มันไม่ยึดติดทนนะครับนี่คือปัญหาการแก้ปัญหาแบบหนึ่งซึ่งช่างมักจะทำกันแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่จบปัญหา
ครับ
แต่มาถึงสินค้านวัตกรรมของเราจระเข้ ฟลอร์ สมูท แพท อย่างที่เต๋าเห็นแล้วก็ทุกๆคนได้เห็นนะครับว่ามันตอบโจทย์ทั้งเรื่องของความบาง
ครับ
นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของความแข็งแกร่งของความเรียบเนียนของสินค้า
ซึ่งตัวจระเข้ ฟลอร์ สมูท แพท นะครับก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากนะครับในการแก้ไขปัญหาพื้นผิวคอนกรีตแตกร้าวได้อย่างถาวรครับ
Audio Jungle.
สินค้า ฟลอร์ สมูท แพท นะครับตามที่เราเห็นหน้างานนี้เรามาซ่อมในลานจอดรถนะครับแต่จริงๆแล้วสินค้า
ครับ
ฟลอร์ สมูท แพท เนี่ยนะครับเราได้นำเสนอและก็ขายไปในหลายโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางถนนในคอนโดมิเนียมทางเดินนะครับหรือบริเวณลานจอดรถมีบางเคสนะครับเป็นโรงแรมที่กำลังสร้างใหม่นะครับ เราทดสอบคือ owner ครับกับผู้คุมงานและก็ผู้รับเหมาเนี่ยอยากทดสอบว่าสินค้าเราดีจริงไหมบางเพียงแค่ไม่เกินสี่มิลเนี่ยอยู่ไปได้ยังไงนะครับ
อืม
หลังจากที่เรา demo เราสาธิตพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีรถขนของครับรถล้อยางรถตักใหญ่ๆครับที่วิ่งในไซต์งานเนี่ยให้มาวิ่งลองเหยียบดูหลังจากสองวันสินค้าเราก็ไม่ไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อืมอืม
ก็ยังคงอยู่ดีอยู่ณวันนี้ก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ
อืมนะครับ
มีหลายโครงการครับที่สามารถเป็น project reference หรือเป็นโครงการอ้างอิงได้ว่า ฟลอร์ สมูท แพท เราเป็นนวัตกรรมสินค้า skim coat ที่ฉาบบางลงบนพื้นผิวได้ส่วนการทดสอบในแลบนะครับมีค่าการทดสอบกำลังรับแรงอัดกำลังรับแรงดัดซึ่งออกแบบและดีไซน์มาให้เพียงพอกับการรับน้ำหนักการสัญจรของรถล้อยางประเภทนี้ได้อยู่แล้วครับผม
อืมครับผม วันนี้นะครับเต่าก็ได้พาทุกคนมารู้จักกับวิธีการในการซ่อมแซมงานพื้นด้วยสินค้านวัตกรรมสุดเจ๋งนะครับอย่างจระเข้ ฟลอร์ สมูท แพท ซึ่งนอกจากงานปกป้องพื้นแล้วเนี่ยจระเข้ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายหลายรายการพูดได้เลยครับว่าใช้จระเข้ร่วมกันปกป้องทั้งบ้านแน่นอนครับ ขอบพระคุณพี่โน้ตมากๆนะครับที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์หน้างานแล้วก็มาแนะนำวิธีการใช้งานสินค้าที่ถูกต้องนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นอกจากนี้นะครับจระเข้เองก็ยังมีสินค้าที่ใช้ในการปกป้องงานพื้นอีกหลายตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเคลือบพื้นนะครับจระเข้ เก้าหกศูนย์สอง เอส นะครับหรือว่าจระเข้ Liquid Floor Hard Plus นะครับซึ่งถ้าเกิดท่านใดอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่เว็บไซต์ของจระเข้ ดับเบิลยู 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 ดอท จระเข้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe จระเข้ Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม